คุณคะ คนนอกเข้ามาที่นี่ไม่ได้นะคะ รบกวนออกไปจากไซต์งานด้วยค่ะ
คือ ผมเป็นหุ้นส่วนคนใหม่มาจากสำนักงานใหญ่นะครับเข้ามาดูงาน คุณไม่เชื่อเหรอครับ นี่ครับนามบัตรผม
ผู้บริหาร
ใช่ครับ แล้ววันนี้วันอาทิตย์ ไซต์งานก่อสร้างหยุดทำไมพวกคุณถึงได้มาทำงานล่ะครับ
คุณอันไม่ให้หยุดค่ะ
ทำไมเขาไม่ให้หยุดล่ะครับ
คุณอันบอกว่าอาทิตย์หน้าจะมีผู้บริหารจากสำนักงานใหญ่เข้ามาตรวจสอบ ต้องเร่งทำงานให้เสร็จค่ะพวกเราเป็นแค่คนงานก่อสร้างผู้จัดการสั่งให้ทำอะไรก็ต้องทำไม่มีสิทธิ์ต่อรองหรอกค่ะ อีกอย่างถ้าไม่ทำตามคำสั่ง พวกเราอาจจะโดนไล่ออกก็ได้ค่ะ
พวกคุณมาทำงานวันหยุดแล้วได้ค่าจ้างสองแรงหรือเปล่าครับ
ไม่ค่ะ พวกเราได้ค่าจ้างเท่าเดิม
แล้วคุณมาทำงานวันหยุดแบบนี้ ไม่มีคนมาคุมงานเหรอครับ
มีค่ะคุณอันแต่ว่าจะเข้ามาตอนสายๆค่ะมาตรวจเช็คว่าคนงานทำงานครบไหมแล้วก็ไปค่ะ
คุณมีเสื้อแบบนี้เหลือไหมครับ
มีค่ะทำไมล่ะคะ
คือ ผมอยากจะเป็นคนงานสักวันนะครับผมขอยืมได้ไหม
เออ ได้ค่ะ เดี๋ยวฉันพาไปเปลี่ยนนะคะ เชิญค่ะ
ขอบคุณนะครับที่ผมยืมเสื้อ
มัวคุยอะไรกัน ไม่ไปทำงานทำการหรือยังไง มาแอบอู้งานกันแบบนี้ อยากโดนไล่ออกใช่ไหม
เออไม่ค่ะ
แล้วนี่ นายเป็นคนงานใหม่เหรอ ฉันไม่เห็นคุณหน้าคุณตาเลย
คุณคือคุณอันหัวหน้าไซต์ก่อสร้างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ แล้วนายรู้จักชื่อฉันได้ยังไง
เรื่องนั้นมันไม่สำคัญหรอกครับ แล้วทำไมคุณให้พวกเรามาทำงานวันหยุดด้วยล่ะครับ
เป็นแค่คนงาน แบกหินแบกปูนแค่เนี้ย จะเอาวันหยุดไปทำไม ถ้าฉันจ้างมาแล้วไม่คุ้มค่าเนี่ย ฉันไม่จ้างมาหรอกนะ
คุณเป็นหัวหน้าแต่ใช้อำนาจบังคับลูกน้องมาทำงานวันหยุดแบบนี้ มันไม่ถูกต้องนะครับ
ใครบังคับ ฉันไม่ได้บังคับใครซะหน่อย ไม่เชื่อเหรอ นี่เธอ อยากหยุดงานหรือเปล่าล่ะ
ไม่อยากหยุดค่ะ
ดีมาก งั้นเดือนต่อไปเนี่ยเธอได้ทำงานที่นี่ต่อแน่นอน กลับไปทำงานต่อได้แล้วปะ
ค่ะ
เห็นไหม ฉันบอกแล้วฉันไม่ได้บังคับให้คนงานมาทำซะหน่อยคนงานเขาไม่อยากหยุดเอง ส่วนนายเนี่ย ก็กลับไปทำงานได้ละ
คุณใช้อำนาจข่มขู่ลูกน้องแบบนี้ คุณไม่กลัวว่าท่านประธานเขาจะรู้เหรอครับ
อย่ามาปากดีกับฉันนะ แล้วก็ไม่ต้องเอาท่านประธานมาอ้าง คนอย่างนายเนี่ยเหรอ ไม่มีวันได้เจอท่านประธานหรอกนะ แล้วต่อให้ท่านประธานเขาจะรู้เรื่องเนี่ย เขาจะอะไรกับคนงานกระจอกกระจอกแบบนายล่ะ กลับ ไปทำงานได้แล้วไปสิ
คุณเป็นหัวหน้า แต่กลับทำกับลูกน้องแบบนี้ คุณไม่เห็นใจคนทำงาน แล้วยังใช้อำนาจในทางที่ผิดอีกนี่นะ
กล้าดีไงมาว่าให้ฉัน จะคิดว่ามาทำงานวันแรก แล้วฉันจะไม่กล้าไล่นายออกนะ
คุณ จะไล่ผมออก คุณกล้าเหรอ
ทำไมจะไม่กล้า ฉันไล่นายออกตอนนี้นี่แหละ ออกไปจากไซต์งานฉันได้ละ
ผมไม่ได้ทำผิดกฎอะไรสักอย่าง คุณจะไล่ผมออกง่ายๆแบบนี้เนี่ยนะ
ใช่ ฉันไม่พอใจใครเนี่ยฉันก็ไล่ออกหมดนั่นแหละ รีบออกไปได้แล้วไปสิ
ได้ เดี๋ยวเราได้รู้กัน ว่าใครจะได้ไป คุณก้อยครับ ช่วยเปิดรับสมัครผู้จัดการไซต์งานก่อสร้างที่3ให้ผมหน่อยนะครับ
ต้าคะ ไซต์งานก่อสร้างสามคุณอันเป็นคนดูแลอยู่นะคะ
ก็ไล่เขาออกไปสิครับ ไม่ต้องถามหาเหตุผล รีบจัดการให้ผมด้วย
สวัสดีค่ะคุณก้อย ฮะ ท่านประธาน สั่งให้ไล่ฉันออกเหรอคะ เดี๋ยวค่ะ คุณคือ ท่านประธานต้าเหรอคะ ฉันขอโทษจริงๆค่ะเรื่องเมื่อกี้มันเป็นเรื่องเข้าใจผิดกัน ฉันไม่ได้ตั้งใจนะคะอย่าถือสาฉันเลยค่ะ ต่อไปฉันจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้วค่ะ
คนแบบคุณผมไม่ให้โอกาสเป็นครั้งที่สองหรอกนะครับ
แต่ฉันทำเพื่อบริษัทนะคะ ท่านประธานจะไล่ฉันออกไม่ได้นะคะ
ทำไมผมจะไล่คุณออกไม่ได้ บริษัทนี้เป็นของผม ผมจะทำอะไรก็ได้ คำพูดของผมถูกต้องที่สุด
ท่านประธานคะ
หัวหน้าที่เก่ง ไม่ใช่คนที่คอยชี้นิ้วสั่งลูกน้อง แต่เป็นคนที่คอยดูแล แก้ไขปัญหา เข้าใจและเห็นใจลูกน้อง